สวัสดีครับ ในคลิปที่สามเนี่ยนะครับ จะเป็นเรื่องที่ทำให้เรามีรายได้ต่อเดือนหลักแสน ในคลิปที่หนึ่งกับสองเนี่ยนะครับ เราเห็นแล้วว่าหลักหมื่นของเราเนี่ยขึ้น สามสี่ หมื่นเนี่ย นะครับ มีความเป็นไปได้สูง ระยะเวลาที่มันทอดยาวมากขึ้นเรื่อยๆ มันก็ทำให้รายได้เราเนี่ยสูงขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ แต่ว่าพอมาดูในคลิปที่สามเนี่ย มันเป็นตัวเลขใหญ่ ต้องอาศัยศักยภาพการทำงานของตัวเองนะครับ อย่างเป็นระบบ นะครับ ต้องเรียนรู้นะครับ เวลา train ก็ต้อง train ด้วยกันนะครับ เวลาออกตลาดก็ต้องออกนะครับ เวลาทำการตลาดออนไลน์ก็ต้องทำ แต่ทุกอย่างที่ทำการตลาดเนี่ยขอให้อยู่ในหลักสูตร นะครับ อย่างหลักสูตรที่เราเริ่มต้นเนี่ยนะครับ ก็คือเราเองจะต้องมีการหว่านเมล็ดพันธุ์ ก็คือสร้างฐานลูกค้าเนี่ยแหละนะครับ ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ ออนไลน์สร้างอย่างไรนะครับ ผมจะยกตัวอย่างว่าออนไลน์สร้างอย่างไรเนี่ยนะครับ คอนเทนต์ที่เราจะสร้างเนี่ยนะครับ เรามาดูในโน้ตเนี่ยเราก็ยังมีคอนเทนต์อยู่อยู่พอสมควรนะครับ ที่เราเคยเอามาคุยกันเนี่ยนะครับ คือพวกนี้เป็นภาพนำนะครับ เป็นภาพนำ พอภาพนำเสร็จแล้วเนี่ยมันจะจูงใจให้คนเขาดูในเนื้อหาเรียกว่าดูแคปชั่นเรานะครับ หัวข้อแล้วก็ดูเนื้อหานะครับว่าเออมันตรงกับ ปัญหาที่เขามีอยู่ไหม ซึ่ง บอกกันได้ผลมากที่สุดก็คือ ทุกวันนี้ร้านอาหารต้องการให้มีคนทำการตลาดให้ ไม่ใช่ต้องการแอปสุดยอดนะครับ ไม่เกี่ยว ไม่ต้องการแพลตฟอร์มที่สุดยอด หรือแม้แต่ค่า จี พี เนี่ยก็ยังเป็นอันดับรองลงมา แต่ค่า จี พี มันส่งผลทำยังไงให้เขาขายง่ายขึ้น ขายได้มากขึ้น ดังนั้นเนี่ย แอปของเราเนี่ยมันเข้าไป support หรือว่าเป็น solution ที่ เข้าไปแก้ pain point ของเขาได้ตรงจุดมาก ผมเพิ่งคุยกับเจ้าของร้านนะครับ โอ๊ตผัดกะเพรานะครับ อันนี้จบปริญญาปริญญาโทมาจากออสเตรเลียเลยนะ ทางด้านเชฟออกมาเปิดอยู่ในซอยบ้านผม คุยกันสนุก คุยกันไม่ยอมเลิกนะครับ ยังไงก็เอาครับ แต่ผมบอกว่าใจเย็นๆนะครับ ซึ่งเขาพอใจมากเพราะว่าเราใช้ระบบที่มีวินไปส่งนะครับ แล้วก็กลยุทธ์ต่างๆที่ผมคุยให้ฟังสั้นๆเนี่ย นะครับ ก็เชิญผมไปคุยต่อที่ร้านนะครับ เสร็จแล้วผมยังไม่ไปคุยนะครับ เมื่อกี้ได้คุยกันช่วงหนึ่งแล้วนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่าการทำการตลาดให้ร้านอาหารเนี่ยนะครับ เป็นเป็นอะไรที่โดนใจที่สุด แต่ว่าการที่คุณจะมีรายได้หลักแสนเนี่ยนะครับ ในในแผน C เนี่ย คุณจะต้องหว่านเมล็ดพันธุ์สร้างฐานลูกค้าทั้งออนไลน์และออฟไลน์ให้เป็น อย่างออนไลน์เนี่ยนะครับ คอนเทนต์ที่ผมโชว์อยู่ตรงเนี้ยนะครับล้วนแล้วแต่จะนำไปสู่ การสมัครฟรีแล้วทดลองใช้ นี่คือฐานลูกค้าก่อนนะ เสร็จแล้วเนี่ยค่อยๆดูแลเขา take care เขานะครับ ให้คำแนะนำช่วยเหลือเขา นะฮะ สมมุติว่าเดือนนี้ นะครับ คุณโพสต์ไปแล้วสมัครฟรีเนี่ยมันก็ได้เยอะอยู่นะนะครับ เอ่อเอาง่ายๆอ่ะวันหนึ่งมีคนสมัครฟรีสักสักสิบคนเนี่ยนะครับ เอาห้าคนก็ได้เอาเดี๋ยวจะว่าสิบคนเยอะแต่จริงไม่เยอะนะ เอาห้าคน เดือนหนึ่งเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ร้านค้า นะครับ ที่จะอยู่ในบัญชีนะในสต็อกของคุณเนี่ยแหละสามเดือนคุณมีสต็อก ว่าที่ลูกค้าอยู่ ประมาณ ห้าหกร้อย ราย สมมุติว่าเดือนที่สี่คุณจะทยอยให้เขาอัปเกรดเนี่ย วันละสองรายสามรายคุณว่ามันยากไหมครับ มันไม่ยาก เพราะฉะนั้นวันละ สองสาม รายเนี่ยคุณได้รายละประมาณ เจ็ดแปดร้อย อ่ะตีเจ็ดร้อยแล้วกัน เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด วันนึงคุณมีรายได้ สองพัน แล้ว เดือนหนึ่งคุณก็ หกหมื่น แล้ว อันนี้ยังไม่รวมกับรายได้ทบทวีจากการต่ออายุนะแล้วก็การจ่ายห้าชั้นซึ่งห้าชั้นเนี่ยเขาทำอย่างคุณเป็นน่ะเขาก็ไม่ได้อัพเฉพาะ รายเดือนนะเขาก็อัพรายปีเหมือนคุณนั่นแหละ แล้วไอ้หลักแสนเนี่ยมันจะหนีไปไหน ขออย่างเดียวนะครับ ทำตามหลักสูตรเชื่อผมทำตามหลักสูตรเพราะว่าเครื่องมือมันถูกสร้างมาเนี่ยมันสอดคล้องกับหลักสูตรนะฮะเพราะฉะนั้นจุดขายนะที่ผมเตรียมไว้ มันสอดคล้องกับหลักสูตรทั้งหมด เพราะฉะนั้นผมต้องให้ความมั่นใจกับพวกเราว่า ถึงเวลาแล้วครับมามีธุรกิจที่มันเป็นผู้ประกอบการจริงๆนะครับผมไม่ได้ขายแผนนะแต่แผนน่ะมันสุดยอด สามารถจะเอาไปสร้างมูลค่าในการพูดคุยได้เยอะมาก ตรงนี้ผมเองก็ให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเสริมให้อีกนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ